ขณะนี้เนี่ยปัจจัยที่ทำให้สถานการณ์คลี่คลายเนี่ยมีอยู่2ปัจจัยครับ อันแรกก็คือปริมาณฝนที่ตกลดลง อันที่2ก็คือการระบายน้ำของเขื่อนอุบลรัตน์ลดลง จากเดิมที่ผมมาเมื่อ1ตุลาคม การระบายน้ำของเขื่อนอุบลรัตน์อยู่ที่วันละ 30 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน วันนี้อยู่ในแผนที่เราบริหารจัดการน้ำร่วมกัน วันนี้แผนอยู่ที่วันละ 18 ล้าน แล้วถ้าไม่มีปัจจัยเรื่องฝนเข้ามาเพิ่มเติม ในวันที่ 17 ตุลาคม ปริมาณการระบายน้ำเนี่ยตามแผนจะลดลงเหลือวันละ 15 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน เมื่อการระบายน้ำลดลง ฝนลดลงก็จะทำให้สถานการณ์คลี่คลาย น้ำในลำน้ำพองวันนี้ต่ำกว่าตลิ่ง ถ้าดูด้วยสายตาเนี่ยเมตรกว่าๆที่ลำน้ำชีก็เช่นกัน ปริมาณน้ำก็ต่ำกว่าตลิ่งเช่นกันทำให้น้ำที่ขังอยู่ในพื้นที่เกษตร น้ำขังอยู่ในพื้นที่บ้านเรือนพี่น้องประชาชนเนี่ยไหลลงกับลำน้ำหมดแล้ว สถานการณ์คลี่คลายแล้วนะครับ แต่ยังไงก็ตามครับ ก็จะมีผลกระทบอีกส่วนหนึ่งที่เราจะต้องจับตาดูก็คือพื้นที่ที่อยู่ขอบอ่างน้ำของเขื่อนอุบลรัตน์ วันนี้น้ำในเขื่อนอุบลรัตน์มีความจุที่96%นะครับ แต่ว่าเรามีการระบายแล้วก็มีอยู่ในแผนนะครับ96%แต่น้ำที่ไหลเข้าเนี่ยก็ไม่มากนะครับ96%ถ้า ตามภาษาของการบริหารจัดการน้ำเนี่ยยังไม่เต็มความจุ แต่ก็จะมีพื้นที่ที่จะต้องเฝ้าระวังนะครับ โดยเฉพาะอาจจะมีพื้นที่เกษตร ที่เรียกว่าเข้าไปทำการเกษตรในพื้นที่ขอบอ่างนะครับ ตรงนี้จังหวัดกับเขื่อนอุบลรัตน์ก็ไม่ได้ละเลยนะครับ ได้ขอให้นายอำเภอ4อำเภอที่อยู่พื้นที่ขอบอ่างนะครับ อันได้แก่นายอำเภออุบลรัตน์ อำเภอหนองเรือ อำเภอภูเวียง แล้วก็อำเภอหนองนาคำให้ท่านนายอำเภอทั้ง4อำเภอได้ติดตามสถานการณ์หมั่นคอยเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนนะครับ เมื่อเช้านี้ท่านนายอำเภอ อุบลรัตน์ก็รายงานว่า มีคอกสัตว์ที่อยู่ขอบอ่างได้รับผลกระทบ ก็ให้ท่านนายอำเภอเนี่ยได้ขนย้ายเคลื่อนย้ายคอกปศุสัตว์ออกมาในพื้นที่ปลอดภัย แล้วก็ให้สำนักงานปศุสัตว์อำเภอ สนับสนุนหญ้าแล้วก็ฟางในการที่จะดูแลในช่วงที่ ปศุสัตว์เหล่านี้อาจจะออกไปหาอาหารกินเองไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นพื้นที่ที่ เราจะเฝ้าระวังจับตาดู